วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำพวงมาลัยวันแม่กันนะคะ มีหลากหลายลายมากๆเลย แต่ว่า <laughs> Papapha ก็เลือกอันยากสุด <laughs> ก็สวยดีทุกคนค่ะได้ไงไปเริ่มทำกันค่ะ ไม่ยากเลยแต่ว่าใช้เวลานิดนึงก่อนอื่นแล้วก็มาเลือกก่อนว่าจะใช้สีขาวหรือว่าสีขาวนมเนาะแล้วก็ปากกาของเราหรือตัวที่จะดัดเป็นดอกไม้จะใช้อันไหนก็ใช้อันนั้นไปตลอดไปมันก็จะเห็นชัดเจนว่าดอกประมาณไหนเนาะอันนี้ Papapha จะใช้ทั้งหมด6กลีบนะคะสำหรับดอกมะลิของเราค่ะใช้สีขาวนมนะคะวันนี้ทำให้ดูในคลิปนะคะหมุนเข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะแล้วเราก็ให้เขาติดกันค่ะทุกคนกางออกก็จะเป็นทั้งหมด6กลีบนะคะบีบลงไปเลยนะคะให้เขาแบนๆค่ะ บีบปุ๊บแล้วก็ดัดให้เขาขึ้นมา ง่ายๆแบบนี้ดอกมะลิของเราต่อไปเราก็จะเริ่มมาลงสีกันนะคะจะใช้ตัวเครื่องสำอางก็ได้แต่ว่า Papapha ไม่มีเนาะมีแต่สีน้ำที่เป็นฝุ่นค่ะก็แต้มลงไปได้พอเขาแห้งแล้วก็จะเป็นสีเหมือนกันนะคะออกน้ำเงินฟ้าๆแบบนี้นะแล้วมาถึงเกสรกันบ้างนะคะตัวที่ Papapha ทำอันแรกเป็นมุกแต่ตัวนี้จะเอาลองเป็นเพชรนะเป็นเพชรติดเล็บค่ะทุกคนให้มาวิงมาวับนิดนึงลองดูว่ามันจะสวยไหมถ้าเผื่อใครยังไม่มีอุปกรณ์จะซื้อเนาะก็ลองเลือกดูได้ค่ะพอเราแต้มสีเสร็จใส่เพชรเสร็จแล้วก็มาดัดแบบนี้ทุกคนก็ได้ดอกไม้แล้วเราใช้ทั้งหมด5ดอกนะคะต่อ1แถวค่ะติดเข้าไปแบบนี้เลยนี่ให้เขาวนๆแล้วก็กลมๆนิดนึงนะค่อยๆแบบจับเขาไปด้วยกาวร้อนนะค่อยๆนะทุกคนทำแบบนี้นะคะเราใช้หลายอันประมาณ15อันได้นะทั้งหมด75ดอกนะ15แถวเนาะร้อยลงไปก่อนนะคะแล้วเราก็มาดูระนาบก่อนเพราะตอนแรก Papapha ติดกาวร้อนไปเลยแล้วมันงอยากทุกคนเห็นปะ แบบมันแข็งทื่ออะเพราะฉะนั้นเราก็มาต่อก่อนอันนี้ไม่พอดีแล้วก็ต่ออันนี้คือการต่อลวดนะ เราก็ค่อยๆติดไปแล้วก็ค่อยๆดัดไปทุกคนค่อยๆใจเย็นๆติดทีละข้างก่อนไม่ต้องติดทั้งหมดนะ ทีละข้างแบบนี้ไม่งั้นนะมันจะไม่โค้งงอตอนแรกทำคือแข็งมากมันจะไม่โค้งงอตามที่เราต้องการนะนี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะเหมือนกันเลยก็เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบเร็วๆนะอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมถ้าตรงไหนมันเป็นช่องไฟเยอะก็ค่อยๆบีบค่ะเราต้องรอให้กาวร้อนนะแห้งก่อนนะเขาน้องก็ถึงจะติดกัน บีบแบบนี้นะเมื่อได้กลมๆแล้วเห็นไหมมันจะกลมเลย เราจะใช้ตัวกลางนะคะ ปิดเนาะเราใช้ลวดนะคะอันนี้เป็นลวดดอกไม้นะคือเล็กๆเลยหรือว่าใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้เอา3เส้นมาต่อกันแบบนี้เพื่อจะเอาไว้ปิดเนาะ มี2อันนะคะทั้งหมด6เส้นค่ะ เราจะมาทำดอกไม้ตรงอุบะกันบ้างนะคะเหมือนกันเลยเห็นไหมเราจะใช้เป็นสีแดงก็ได้สีอะไรก็ได้ Papapha ก็จะทำเป็นธีมเดียวกันคือใช้สีฟ้านะคะกลีบของเขาเป็นสีเขียวเนี่ย Papapha จะใช้แค่5พอนะเพราะเคยใช้6แล้วมันคุมเยอะไปทุกคนเวลาโค้งลงมาแล้วมันคุมเยอะไปต่อไปเป็นตัวดอกรักนะคะให้เราม้วนแค่5นะคะ5แล้วก็มัด ทำเหมือนดอกไม้เมื่อกี้ทุกประการไม่มีขาดตกบกพร่องแต่เวลาเราแบบกางออกมาแล้วเราก็บีบให้เขาแหลมที่สุดเหมือนให้เขามีความยาวๆยาวๆอ่ะทุกคน แล้วเราก็บิดเหมือนกันพอบิดปุ๊บเราก็ทำการโค้งงอตรงปลายเล็กน้อยนะ ใช้มือก็ได้หรือว่าใช้ที่คีบก็ได้นี่โค้งแบบนี้นิดนึงเหมือนงอเขาขึ้นมาทุกอันเลยทุกปลายเลย แล้วก็กดลงไปแบบนี้มันก็จะงุ้มลงมาเป็นดอกรักเลยอะเหมือนว่าทำง่ายอันเนี้ยน่ารักใช้ทั้งหมด4อันต่อ1อุบะนะคะนี่แล้วเราก็ทำเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ค่อยๆร้อยนะวางไปในทิศทางเดียวกันนะระวังร้อยผิด อันนี้เราจะปิดตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้เขาเด้งออกมานะม้วนๆแล้วก็ทำเหมือนเป็นเกสรเนี้ยก็จะไม่หลุดละ เพราะฉะนั้นค่อยๆนะถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยต้องใช้ไม้อะนำร่องไปก่อน แล้วถึงจะเสียบลวดเข้าไปได้ไม่งั้นลวดจะงอทุกคนลองทำแล้วแบบประมาณแบบเราทำแน่นไปอ่ะมันไม่ได้อย่างนี้ก็จะลงมาเลย อันนั้นชิดกันนะแต่ว่าถ้าเป็นระหว่างดอกรักเนี่ยเราจะเว้นช่องไฟไว้นิดนึงเนาะ นิดนึงนิดนึงแล้วมันก็จะดูเป็นธรรมชาติค่ะแบบนี้เพื่อเขาจะแบบว่ายาวพอสมควรแล้วก็ดูเด้งๆนะเด้งๆเด้งๆก็มาใช่ไม่งั้นมันจะดูฝืนเกินไปค่ะ Papapha ลองทำติดกันละทำสัก5สัก6มันจะเป็นไงมันดูฝืนเกินไปมันเลยต้องทำเป็นแบบประมาณนี้เท่านั้นเห็นไหมพอเราได้ครบ5อันแล้วเราก็เอามารวบแล้วก็มัดรวมกันทุกคนนี่รวบปุ๊บใช้ลวดอันนึงมัดเลยให้เขาเหลือประมาณ นิ้วครึ่งนิ้วประมาณนี้นะ นิ้วมือนะ <laughs> นี่นะแล้วเราก็งอ มัดติดกันทุกคนเคยเถิบเข้าไปใกล้ๆให้เราแบบรู้สึกว่ามันจะประมาณนี้นะที่เราอยากจะ เว้นช่องระหว่างกันเนาะพอเราทำแบบนี้เสร็จเราก็ตัดได้เลยนะทุกคนตัดออกไป แล้วเราก็จะเริ่มมาปิดความไม่สวยงามละเราต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนนะนี่ตัวสีขาวฟ้านะที่เราทำมาตอนแรกเอากาวร้อนนะแปะลงไปแบบนี้เลยเพื่อปิดความไม่สวยงามตรงนี้นะปิดไปได้เลยนะคะ กดให้กาวร้อนติดแล้วเราก็ค่อยตัดส่วนที่เหลือออกได้นะคะ ให้เขาเป็นแบบนี้ไม่ต้องแบบให้เขาไปแตะอีกฝั่ง ให้เขามีแค่นี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาโค้งตรงนี้ไม่ให้แน่นมากนะคะให้หลวมๆหน่อย แล้วเราก็ติดกาวร้อนแล้วก็ติดลงไปแบบนี้หลวมๆนิดนึง แล้วก็ติดขอบเข้าไปค่ะเขาก็จะอยู่แล้วนะตรงนี้ปุ๊บ ติดทุกมุมนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่อยู่หมด ปิด อำพรางสิ่งไม่สวยงามปั๊บ ก็ดูสวยขึ้นมาทันทีเราก็จะมาทำดอกไม้ตรงนี้อีกสัก6ดอกทุกคนทำเหมือนกันเลยแค่ให้ดอกเขาบานไม่ต้องงุ้มลงไปแล้วนึกออกปะก็คือมันจะมีสี เราทำเป็นสีฟ้าเหมือนกัน บานออกมาเนาะ แล้วเราก็จะทำสีเขียวปิดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นทั้งหมด 5 กลีบเหมือนกันนะคะ มันจะใหญ่ขึ้นทุกคนเห็นไหม ถ้า 6 กลีบมันจะเล็กลง 5 กลีบมันก็จะดูแบบดอกใหญ่ขึ้นค่ะ ก็ติดเพชร เพชรมี 2-3 ไซส์นะ Papapha ก็เลยลองติดไซส์ใหญ่ดู น่าจะติดไซส์ใหญ่ตั้งแต่แรกตรงเนี้ย ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ควรจะเป็นไซส์ใหญ่ ส่วนสีเขียวเนี่ย เราเอามาพันแบบ 2 อัน ง่ายๆแบบนี้เลยนะ เพื่อให้เขามีเขียวๆด้านหลังนิดนึง ไม่ได้เยอะมากนะ ให้ดูเป็นแบบพอมีนะคะ เนี่ยเห็นไหมหลวมๆ แล้วเราก็นำไปติดได้เลยทั้งหมด 6 ดอกนะคะ ติดไปเรื่อยๆค่ะ สวยงามค่ะ ยิ่งแบบดอกใหญ่เข้าไปมันก็จะยิ่งแบบอำพรางได้เยอะ แล้วเวลามองอ่ะ มันจะออกมามีมิติมากเลย ทุกคนเห็นปะ สวยมาก ทรงคุณค่ามาก วันแม่ปีนี้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุข คนไหนที่แบบทะเลาะกับแม่ ขอโทษแม่ระหว่าง 1 ปีที่ผ่านมาเนาะ เราทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ขอขมาแม่ให้แม่ให้อภัย แล้วเราจะทำอะไรเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะคะ ก็วันแม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ไหว้แม่แล้วก็กอดแม่กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ